สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 15 กรกฎาคม 2566 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นการอ่านความรักจากไพ่นำดวงของไพ่ชุดนางฟ้า Romance Angel ค่ะ ไพ่จะบอก เรื่องราวความรักกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ว่าอย่างไรลุ้นได้เลยค่ะ ว้าวดีมากเลยค่ะCalling in your soulmate นะคะ Your prayer affirmation and visualization will bring you together ก็น่าจะแปลว่าท่านจะเจอคู่ที่ท่าน แบบ อาจจะขอพรมาก็ได้ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรารถนาขอคนเนี้ยท่านก็จะได้ หรือท่านอธิษฐานจิตก็ได้นะคะ ท่านจะเจอคู่แบบที่ท่านต้องการนะ โอเค ขอไพ่ขยายอีกใบค่ะว่ายังไง ดีมากเลยค่ะ ไพ่ขยายว่าไง passion นะคะ พอเจอคนนี้ท่านจะมีความรู้สึกหลงไหลได้ปลื้มซึ่งกันและกัน มันมีพลังงานที่มีความรู้สึก เขาเรียกว่า สายตาหรือดวงตาเนี่ยนะ เป็นหน้าต่างของหัวใจ มันเห็นปุ๊บมันจะรู้เลยว่าเอ้ยปลื้มคนนี้ชอบคนนี้ คนนี้ใช่เลย อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะ โอเค เรามาต่อด้วยไพ่ทาโร่นะ ว่ายังไงไพ่ทาโร่โอเค จุดนี้นะคะ พลังงานไพ่ค่ะ ไพ่บอกว่ายังไง Temperance นะคะ คือการปรับสมดุลหรือการ balance การปรับความเข้าใจ ถ้าท่านทั้งสองมีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านความคิดเห็น หรือปัญหาด้านอื่นๆ จะมีการปรับความเข้าใจกันค่ะ อยู่ไกลก็จะมีการเดินทาง Temperance แปลว่าการเดินทางได้ด้วย ลักษณะนางฟ้านะคะ นางฟ้ามีปีกที่กิ่งตามตำนานคือเทพีสายรุ้งนะคะ โอเค เทพีไอริสนั่นแหละ ใบ ที่สองจริง ท่านอาจจะมีปัญหากันจริงๆค่ะห้าดาบนะ การทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งนะคะ เหมือนจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็มีบางท่าน แต่กำลังที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันค่ะ จริง กงล้อเลยค่ะ Wheel of Fortune นะกงล้อชะตาการหมุนกลับของความรักกลับมาอีกครั้งค่ะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ ว้าวดีจริงๆ6ถ้วยค่ะ แน่นอนค่ะ คนนี้กับท่านก็น่าจะเป็นคู่กันนั่นแหละ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรคนเราถ้าเป็นคู่กันนะยังไงมันก็กลับมาแหละค่ะ ไม่หายไปไหนได้นานหรอกค่ะนะ ขอใบสุดท้ายค่ะ สองดาบจะมีการพูดคุยการส่งข่าวสารถึงกันเร็วๆนี้ค่ะสองดาบคือข้อมูลข่าวสารการเจรจานะคะโอเคเรามาถามถึงเขาเลยตอนนี้เขาคิดยังไงเขารู้สึกอย่างไรกับชาวสิงห์คนคนนี้ เป็นยังไงรู้สึกยังไงคิดยังไงจะทำยังไงเนี่ยนะเรามาตรวจ ความรู้สึกหรือ เขาเรียกว่าสแกนใจเขาดิถอดใจเขาดิ โอเคไพ่ว่ายังไง Tower ความร้อนรุ่มในใจเขาแหละแบบนี้นะคะ ท่านน่าจะทะเลาะกันหรือจบความสัมพันธ์แบบ ฉับพลันไม่ทันตั้งตัวอะไรเฮ้ยมันเกิดได้ยังไงคือหุนหันพลันแล่นจบไปแล้วแต่ณตอนนี้ ร้อนรุ่มเพราะคิดถึงแล้วล่ะคนคนนี้นะคะใบถัดไปค่ะ ว้าวไพ่เดท <laughs> ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่จบไปแล้วยังนิ่งอยู่ขออีกใบนะคะ อาจารย์ว่าไพ่อย่างเงี้ยนะคือไพ่ Tower เนี่ยมันจะเป็น กำลังของดาวอังคารใช่ไหมเดี๋ยวอธิบายนิดนึงก็ได้เนี่ยคือความร้อนอารมณ์ร้อนวู่วามอะไรต่อหน้านี่พังลูกเดียวเลยไพ่ใบนี้แต่ไพ่ Death จะเป็นการสงบนิ่งไพ่ Death เนี่ยจะเป็นไพ่ประจำราศีพิจิก <laughs> ภพมรณะเพราะฉะนั้นเป็นราศีธาตุน้ำเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงแปลว่าจบและสงบนิ่งแล้ว ตอนนี้แหละ น่าจะคิดได้ละขออีกใบค่ะเขาจะทำยังไงอีกบางทีไพ่แรงๆบางท่านไม่เข้าใจนะอาจารย์เลยแปลนิดหนึ่งค่ะจริงไพ่เดทมันไม่ได้แปลเสียเสมอไปนะมันแปลว่าคิดได้แล้วรู้สึกละรู้สึกผิดอะไรประมาณนี้ไพ่ใบถัดไปค่ะ อัศวินดาบ รวดเร็วเลยค่ะกำลังจะเดินทางกลับมาหาคุณแล้วนะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ จริงด้วยเห็นไหม Lover ขึ้นเลยแล้วไพ่ชุดนี้สวยมากๆ Lover นะคะการปรับความเข้าใจการบอกรักนะคะเป็นความรักที่แบบมีความสุขมากดูจาก สีสันของไพ่ก็รู้แล้วว่าสุขแค่ไหนนะ มีแบบลูกศร ปักใจ <laughs> โอเคดีมากค่ะไพ่ใบถัดไปค่ะเขาจะยังไงอีก เขาจะบอกเลยว่าเขาเสียใจ กับสิ่งที่ เขาได้ทำลงไปเขาอาจจะใช้คำพูด อารมณ์ที่มันแบบ ไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยดีอะเนาะภาพลักษณ์อาจจะเสียต่อ ภาพลักษณ์อาจเสียหาย ต่อตัวเขานั่นแหละคือตัวเขาน่ะสร้างภาพไม่ดีทำให้ท่านแบบ เสียใจในสิ่งที่ท่านอาจจะคาดหวังในตัวเขาสูงแต่แล้วเขาอ่ะคนเราเวลาโกรธน่ะมันลืมตัวไงคะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยคิดได้แล้วนะคะโอเคทีนี้เรามาดูว่า เขาจะมี action ยังไงอีก ขอขยายความเพิ่มหน่อยเพราะไพ่รู้สึกแรงๆอยู่เหมือนกันนะ เขาเสียใจจากการกระทำของเขาแล้วเขาจะมี action มากกว่านี้ไหมนะคะมีอะไรอีก โอ้โหดีมากเลยค่ะ อ่อนเข้ามาเลยค่ะนะทั้งสองถ้วยทั้ง Lover เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะโอเคแล้วค่ะแบบนี้เขาก็คงจะแบบ พึงพอใจท่านแล้วก็ อยากเริ่มต้นใหม่กับท่านแน่นอนนะคะใบถัดไปขออีกค่ะเนี่ยรู้สึกสำนึกผิดมากเลยมีพลังงาน5ถ้วยกับ4ถ้วยเนี่ยเขาคิดแบบได้แล้วนะคะแล้วก็จะเหมือนกับเปิดตัวท่านแล้วนั่นเองนะคะไพ่ Judgment คือการประกาศข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ขอสรุปเหตุการณ์อีกครั้งสัก2ใบอีกครั้งนะคะสรุปความสัมพันธ์ของท่าน ราชาไม้นะคะพลังงานธาตุไฟคือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันยกระดับมากยิ่งขึ้นเลยค่ะขออีกใบเลยค่ะ เติมเต็มความรักท่านกับเขาจะมีความสุขกันมากๆเลยนะคะ โอเคขอไพ่ชุดนี้อีกครั้งนะคะ สรุปจากไพ่ ชุดนี้ สรุปความรักอีกครั้งนะคะ ไพ่บอกว่าไง ว้าวดีมากเลยค่ะ Goddess of the Moon นะคะ เขาเรียกว่าเทพธิดานางฟ้า มีเหมือนกับ พลังงานจักรวาลก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่า ไพ่บอกว่า calling in your soulmate นั่นแหละค่ะคล้ายๆกันแหละความหมายว่าเหมือนความรักของท่านจะมีเหมือน พลังงานบางอย่างนะคะเป็นพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนพลังงานจักรวาลนะคะเหมือนคอยที่จะ ปกป้องอบอุ้มให้ท่านเนี่ยมีพลังงานของความ เข้าใจกันเกิดขึ้นแม้ว่าจะเจอปัญหาก็จะมีการปรับความเข้าใจกันได้และกลับมารักกันได้เหมือนไพ่ที่ขึ้น Two of Cups กับ Lover นั่นเองข้ออีกใบค่ะ นะคะก็จริงอะค่ะเมื่อมันเกิดพายุมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วก็เหมือนไพ่ใบนี้เห็นไหมคะแล้วมันก็จะสงบลงด้วยพลังงานของความอ่อนช้อยอ่อนโยนอ่อนหวาน การปรับความเข้าใจกันนั่นแหละค่ะอาจารย์ขออีกใบเลยนะคะขออีกใบค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะโอเคค่ะ ก็ยังเป็นสิ่งที่คนนี้เขาคิดนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเสียใจเขาอาจจะทำให้ท่าน เสียใจแล้ว เขาก็เสียใจท่านก็เสียใจเพราะว่าเขาคิดว่าท่านน่ะคิดว่าเขาหลอกลวง เนี่ยเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เขาไม่ได้หลอกลวงท่านแต่อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นและเขาได้เคลียร์มันจบลงไปแล้วถ้าเป็นเรื่องของอดีตของเขานะคะ เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจบแล้วนะเพราะมันมีไพ่ Tower กับไพ่ Death ในตำแหน่งของเขานะคะอาจารย์จะแปลประมาณนี้เพราะคนนี้เขาบอกเลยว่าท่านเนี่ยเหมือน สาวสวยหรือเทพธิดานางฟ้าในใจเขาอยู่แล้วอ่ะนะคะเนี่ย ดูได้เลยนะคะเป็นผู้หญิงที่สะสวยมากเติมด้วยไพ่ Key of the Love อีกครั้งนะคะ เปิดใจเขาอีกครั้งค่ะเขาอยากจะบอกอะไรกับท่านนะจากข้อความจากกุญแจเนี่ย เพราะว่ากุญแจคือการไข หัวใจเขา ว่าเขาอยากจะบอกผ่านไพ่ว่ายังไงคนคนนี้ของชาวราศีสิงห์ลุ้นนะคะเขาอยากบอกอะไรเขาจะแย่งชิงท่านมาเป็นของเขาให้ได้ไม่ว่าจะใครก็ตามไม่สามารถจะมาขวางได้เลยนะคะ โอเคและอีกใบค่ะเขาจะรักและก็หลงท่านมากๆความรักความหลงขออีกใบค่ะเพื่อความแบบ แน่ชัดลงไปอีกครั้งใจเขาค่ะบอกว่ายังไง ถ่านไฟเก่า <laughs> ยังไงก็ คุกรุ่นอีกครั้งแน่นอนมันยังไม่ดับมันยังไม่มอดค่ะระหว่างท่านกับเขาต้องกลับมารักกันโอเค นี่ขอเติมด้วยไพ่เติมใจอีกครั้งค่ะเป็นคำแนะนำจากข้อความของไพ่เติมใจนะคะจาก ความรักเป็นคำแนะนำจากไพ่เติมใจเติมความรักความสัมพันธ์ให้ความรักของท่านดีขึ้นจากไพ่เติมใจบอกว่ายังไงอาจารย์จะอ่านนะคะ วันของเรา เอ๊ะเหมือนจะได้ไพ่คล้ายๆราศีกรกฎเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ก็อ่านไปก่อนกันแล้วกันมันอาจจะยากที่จะต้อง ประสบความสำเร็จในทันที แต่เดี๋ยวถึงวันของเราวันที่เราจะประสบความสำเร็จบ้างนะคะอาจารย์ขอขยายเพิ่มอีกใบหนึ่งนิดนึงนะคะ ลุ้นอีกใบกันแล้วกันนะคะไพ่บอกว่าไง ใจแคบอยากทำอะไรก็ทำแต่อย่าเดือดร้อนคนอื่นโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเองอย่างเดียวนะ เอาละสิไพ่ยังบอกว่า คือเอาอย่างนี้นะคะไพ่แนะนำว่าอย่างนี้ คนเราต้องใจกว้าง มองแบบบวกๆนะคะอย่าเป็น negative ต้องเป็น positive ใช่ปะ นะคะแล้วก็ทำอะไรต้องใจเขาใจเราเพราะนั้นความรักเนี่ยการที่จะอยู่กันแบบ ยั่งยืนนะคะก็ต้องเห็นอกเห็นใจอีกฝ่ายหนึ่งเอาใจเขามาใส่ใจเราไพ่น่าจะบอกเนี่ยเป็นคำแนะนำนะคะอาจารย์พูดแปลได้ประมาณนี้โอเคค่ะขอดวงคนโสดก็แล้วกันนะคะแต่ยังไงท่านก็สมหวังในรักอยู่แล้วแหละเมื่อกี้ที่เปิดมาเพราะเขาคนนี้ก็ยังไงก็ทิ้งท่านไม่ได้หรอกถ่านไฟเก่ายังไงก็ต้องกลับมานะโอเคเรามาดูดวงคนโสดโอเคไพ่ชุดนี้นะ ดวงคนโสด พลังงานไพ่นะคะไพ่บอกว่ายังไง ราชาดาบนะคะ ขอไพ่อีกใบเลย สามไม้นะคะมีใครบางคนจะเข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุลม ตุลกุมเมถุนนะคะเข้ามาหาชาวราศีสิงห์มีการโบกมือเนี่ยโบกมือทักทายแล้ว เป็นการสื่อสารการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะเจอคนนี้เพราะเรื่องของการเดินทางก็ได้เรื่องการติดต่อในเรื่องงานก็ได้นะคะสามไม้นะคะ โอเคขออีกใบค่ะ คนโสดจะเจออะไรอีก Knight of Wands นะคะเป็นเรื่องของงานจริงๆที่จะเจอกันเป็นเรื่องของงานนะคะการสื่อสารการพูดคุยกันในเรื่องของงาน นะคะไม่ว่าคนคนนั้นอาจจะ หนึ่งนะ คิงดาบขึ้นใบแรกหัวหน้าเจ้านายหรือเปล่านะ หัวหน้าเจ้านายหรือคนนี้มี ระดับ เขาเรียกว่าคนที่เข้ามานี่มีระดับแบบ การทำงานที่มั่นคงอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้หรือเป็นระดับผู้จัดการระดับ เขาเรียก CEO ก็ได้นะจริงๆแล้วเป็นได้ทั้งนั้นแหละค่ะเป็นระดับบิ๊กพอสมควรล่ะไม่งั้นไม่ขึ้นราชาดาบนะ ที่ คนโสดจะเจอขออีกสัก2ใบค่ะ The Sun อ้าวจริง เป็นคนร่ำรวยก็ได้เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะในสังคมแน่นอนเป็นคนที่โดดเด่นมากๆขออีกใบ เป็นคนเก่งคนฉลาดมากๆ The Magician นะ และยังไงความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมพอเจอคนนี้นะคะจะพัฒนาไหม ราชินีพระจันทร์อาจจะแปลว่าเหมือนกับมีการพูดคุยกันไปแบบเชิง ยังไม่เปิดทันทีนะคะจะต้อง ใช้เวลาในการเรียนรู้ค่ะ พลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ6ไม้ใช้เวลาจริงค่ะแต่ก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ6ไม้เพราะแปลว่าชัยชนะความสำเร็จนะคะแต่อาจจะใช้เวลาหน่อยนะเนี่ยค่ะอาจจะมีเรื่องราว ระหว่างทางที่อาจจะ มีความไม่เข้าใจกันโน่นนี่นั่นเกิดขึ้นบ้าง แล้วยังไงอีกขอสัก2ใบนะคะ Queen Pentacle นะคะแต่ก็ยังมีความรักความห่วงใยที่จะ เกิดขึ้นมันมีสายสัมพันธ์ที่จะก่อตัวขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะ สำหรับคนโสดปักนี้นะอีกใบค่ะเอาจริงเลย6เหรียญค่ะ มีโอกาสค่ะถึงแม้จะช้านะ6เหรียญกับ6ไม้จะยืนยันว่าใช้เวลานะคะถ้าคนคนนี้เข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาเพราะเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องของการเดินทางนะคะหรือแม้กระทั่ง The Magician แชทคุยกันทางออนไลน์หรือเปล่านะคะ อาจารย์ก็มองว่าไม่ได้แปลหลอกลวงนะคะเพราะว่าไพ่เขาขยายด้วยไพ่6เหรียญกับราชินีเหรียญนะคะ แค่อาจจะเจอปัญหาเก่าๆที่อีกฝ่ายจะต้องเคลียร์นะคะเพราะว่าไอ้3ดาบกับราชินีพระจันทร์มันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่มันไม่ขาดเนี่ยท่านอาจจะเจอแบบนี้นะคะในกรณีไพ่ขึ้นแบบนี้คนโสดชาวราศีสิงห์อาจจะต้องใช้เวลาอีกแล้วกับการเริ่มความรักครั้งใหม่ที่อาจจะไปย้อนรอยความเจ็บปวดครั้งเก่าๆของท่านก็ได้ นะเพราะฉะนั้นมันใช้เวลาแต่ไงคนนี้มีโอกาสอย่างมากเลยโอเคอาจารย์ขอไพ่ Key of the Love เพิ่มเติมให้ท่านนะ คนโสด ไพ่บอกว่ายังไง ทาสเธอเป็นทาสเธออีกใบค่ะ ห่างไกลใจจาง ก็น่าจะแปลอย่างนี้นะคะแต่ยังไง ก็ยังเป็นหัวใจที่แบบใสสะอาดอยู่นะไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหานะอาจจะแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าพวกคุณจะห่างไกลกันนะช่วงความสัมพันธ์ที่อาจารย์มองว่ามันอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ยังไงเขาก็ ไม่สลัดคุณหรอกเพราะเขาเป็นทาสคุณก็ได้เพราะเขายอมที่จะเป็นทาสคุณ ยอมที่ จะเป็นคนรักของคุณไม่ว่าคุณจะ ว่ากล่าว ห <laughs> รืออะไรเขาก็จะไม่ต่อต้านเพราะคำว่าทาสนี่คือไม่ต่อต้านคือยอมนะ คนโสดลองดูนะแต่ก็อย่าใช้แบบ ความกดดันอีกฝ่ายจนเกินไปกันแล้วกันนะคะโอเคค่ะขอให้ชาวสิงห์ทั้งคนมีคู่และคนโสดมีความสุขสมหวังในความรักและก็สมหวังในทุกด้านที่ปรารถนาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ